เหรอ
เออมันจะไปผสมทำไมวะ
คลาสสีน้ำวันอาทิตย์
นี่ไงใช้แล้วเทคนิคใหม่เทคนิคใหม่ใช้
จริงๆ แถวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่ไก่
บ้านเสนียน
บ้านเสนียน ตรงนี้ตำบลเป็นตำบลใช่ไหมฮะ
ตำบลเสนียน บ้านเสนียนตำบลเสนียน
บ้านเสนียน บ้านอิงดอยตำบลเสนียน เดี๋ยวเราอันนี้ถ่ายถ่ายบ้านด้วยเอาไปออกอีกรายการหนึ่ง Design Channel
มีหลายช่องนะ
เรตติ้งดีมากครับประมาณ 49 คน
ถ่ายห้องน้ำด้วย
ดูเองก็ครึ่งหนึ่งละ
ดูบ่อยๆตัวเลขมันก็จะขึ้นมาเรื่อย
มีเพลงประกอบด้วย เล็กโชว์หน่อยครับ ซูมซูม
ไม่ไม่ถาม
อ่าเออสวยสวยฮะ
ๆโอ้ สวยอ่ะพี่เล็ก
โอ้โห
ได้เลยได้เลย
อ่ะ
แล้วแล้วมีการแบบว่าพยายามจะจะเทียบ
สวยหมดเลยดีของเราไม่สวยอ่ะเจ้าของบ้านวาดไม่ได้
ของน้องอ้อยก็โอเค ได้ระยะได้ระยะ
อันนี้วาดไม่ได้อ่ะ
ต้องดูไกลๆอ่ะ ดูใกล้ๆไม่สวยเลย
พี่ไก่ได้ฮะคือระยะข้างหน้าเนี่ย ได้ละ ได้ละฮะ ได้ละ
โอ๊ย ขอโทษค่ะ พยายามพยายามจะมองหน้าตัวเองพอแล้วเนาะพี่จิ๊บเนาะ
เอาแผ่นใหม่
ได้แล้วใช่ไหม
วาดใหม่
ระยะหน้าได้อีก
ได้อีกเหรอ
ได้อีกเติมให้มันเข้มเข้าไปได้อีกได้อีกเติมเข้มเข้มได้เท่ากับของของแบมอะลองดูของแบม
น้องแบมเอาสีเขียวผสมอะไรอย่างเจ้า
โอ้แบมก็
ไปเลยอ่ะ
เหรอ
ส้มแดงน้ำตาล
ดำกะ น้ำเงินแดง
แดง แดงน้ำตาลเหลืองส้ม จิ้มสีอะ
เน่าเลย
ใช้ผูกกันแบบไหนนะของแบมใช้ผูกกัน
อันไหนคะ
ทำไมมันออกมาดูดีวะ
จะเริ่มโทษ.